เครื่องมือของอวิชชานั้นมันอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลง ถึงแม้ ไม่พังทลายออกไปจากจิตดวงนี้แต่มันก็อ่อนกำลังลง ที่จะมากดขี่เหยียบย่ำ จิตดวงนี้ดังแต่เก่าก่อน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว กำลังแห่งความภาคความเพียรหนุนเข้ามากำลังแห่งธรรมะก็ยิ่งเกิดขึ้น ยิ่งเข้มแข็งมากขึ้น กำลังแห่งกิเลสมันก็อ่อนแอลงอ่อนแอลง เมื่อกำลังแห่งธรรมะมันมีกำลังเหนือ กำลังของกิเลส ทำความเพียรคราวใดก็ตาม มันก็มีแต่การชำระมีแต่การปัดฝาดมีแต่การทำลายกิเลส ให้เบาบางลงเบาบางลง จนกระทั่งถึงตัวอวิชชาภายในจิตดวงนี้ ปัญญาที่ย้อนเข้ามาที่ตัวจิต เมื่อภายนอกมันไม่มีอะไร ให้สงสัยอยู่แล้ว มันทราบด้วย ปัญญาญาณของตนเอง กายก็ทราบชัด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทราบชัด ยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ จิตมันยังหลงตัวจิตเอง ปัญญาเจาะเข้ามา อะไรที่มันยังเคลือบแฝงอยู่ภายในจิตในใจ ปัญญาที่ผ่านการพิจารณามาทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียด มันไม่ยอมให้มีสิ่งใดมาซุกซ่อน